สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้น้องเซอร์ไพรส์ของเราอายุครบ สี่ ขวบแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูน้องเซอร์ไพรส์แต่งตัววันเกิดดิว่าแต่งตัวเป็นอะไรไหนหนูหนูยืนดีๆดิ
หนูเป็นคู่หูซูเปอร์ฮีโร่
อือหือไหนยืนตัวตรงสิครับ เฮ้ยนี่มันสไปเดอร์แมนนี่หว่าดูสิ เสื้อสไปเดอร์แมนเหรอ มีถุงมือสไปเดอร์แมนด้วยเหรอ ไหนปล่อยยายยังไงลูก โอ้โหไหนข้างหลังกระเป๋าอะไร กระเป๋าก็สไปเดอร์แมนด้วยโหยหนักแล้วลูกหนักแล้วลูกเอ้ย แล้วนี่อะไรพวงกุญแจกัปตันอเมริกาเหรอ แล้วก็มี
ดูรองเท้าให้ดิ
เป็นที่ใส่เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเป็นรูปไอรอนแมนเหรอ อีกอันเป็นรูปอะไรพ่อดูดิสีเขียวอะ
เป็นพันกิโล
สีเขียวเป็นทันจิโร่เหรอโอ้โหเต็มสูบเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะพ่อเพิ่งเห็นรองเท้า รองเท้าอะไรเนี่ย รองเท้าก็เป็นสไปเดอร์แมนอีกคนเนี่ย ไหนดูข้างหลังดิ โอ้โห หลอนไปแล้วลูกเอ้ย
ดูกางเกง
กางเกงก็เป็นสไปเดอร์แมนด้วย อืม วันนี้ มาเดี๋ยววันนี้เรามา อวยพรวันเกิดให้สุดแสบของเราดีกว่านะครับ
หนูเป็นคู่หูเพื่อซูเปอร์ฮีโร่
เฮ้ย นี่ใครเนี่ย นี่วันเดอร์วูแมนนี่นะ
เนี่ย
โอ้โห อ๋อ อันนี้พี่สาว พี่สาวของสไปเป็นวันเดอร์วูแมนเหรอ แล้วก็น้องสไปเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
หนูว่ามีชุดเต็ม
โอเค วันนี้ก็สไปอายุครบสี่ขวบนะครับป๊าป๊าขออวยพรให้หนูเป็นเด็กดี สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่อวยพรให้ลูกชายหน่อยนะครับ คุณแม่จะอวยพรให้ลูกชายหน่อยนะ คุณแม่
ปีนี้หนูครบสี่ขวบแล้วนะครับ โตแล้วนะลูกหนูเก่งนะ เพราะฉะนั้น ห้ามเถียงแม่นะ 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 อืม
เออตดให้ดมเลย
อาจจะเจ๊มีอะไรจะอวยพรให้สไปเดอร์แมนไหมครับ สไปเดอร์แมนน้องชายอะครับ
เฮ้ยทำสัตว์น้ำเป็นด้วยเหรอ
ขอให้น้องเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซุกซน
โอ้เจ๋ง
Okay.
ไม่ดื้อไม่ซนเหมือนหนูนะ
เลย ป๊าป๊าดูดิทำสัตว์น้ำด้วยหนูไม่ได้ตอนอยู่แล้วนี่ป๊าป๊า
ครับ อืม โอเค ก็วันนี้ขอให้เซอร์ไพรส์มีความสุขมากๆนะครับ คลิปนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปอวยพรเซอร์ไพรส์สั้นๆนะครับ บ๊ายบายเซอร์ไพรส์บ๊ายบายก่อนเร็วเซอร์ไพรส์บ๊ายบาย
สไลด์เลย
ไม่สนใจพ่อเลย